อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ ID นี้ไม่ต้องแปลกใจนะ ไม่ใช่ ID หลักของผมเองครับ เป็น ID ที่ผมทำการซื้อมานะครับผมโอเค ใครที่สนใจกลุ่มซื้อขายไอเดนมีลดราคาพิเศษด้วย สนใจเข้ากลุ่ม Discord ได้เลยครับผม มีการโพสต์ขายในราคาพิเศษกว่าใดๆเลยนะที่อื่นๆเลยนะ โอเคผมก็เป็นบัญชีที่ผมทำการซื้อมานะ แล้วก็ตอนนี้ปิดสถานะผ่อนนะครับ ไม่ได้ปิดสถานะขายนะ แต่ว่าระหว่างผ่อนผมก็อยากจะเล่นอู่ฉางชายสี่มีเกลียวไอ้ท่านผู้ชมชายสี่มีเกลียวนี่แบบอย่างสวย เดี๋ยวเราเปลี่ยนนิดนึง โอเคมา ชายสี่มีเกลียวนี่ไงชายหนุ่มที่สี่แยกครับ ผมว่าเป็น skin ที่แบบมันดูเนิบเนิบช้าๆอะไรไม่ใช่เนิบเนิบช้าๆแบบมันดูแบบ มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มันก็แค่เชือกเชือกอะไรแต่เอาจริงนะ ผมว่าแม่งมีความเท่ว่ะ เออดูดิแบบอู่ฉางเดินมา โอ้โห โคตรเท่อะเท่ตัดเลยโอ้โห เอาครับ มีประดับด้วยนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่า dev จะปรับใหม่แล้วนะฮะ ยืนหน้าล็อบบี้ก็จะมีประดับอยู่ด้านหลังด้วยนะ โอเค มีท่าทางนี้เยอะมากฮะ ประดับก็สวยนะ เออ เอาเข้าจริงอ่ะ ประดับสวยมาก โอเคคำนับเป็นหนึ่งดีเจ้ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวมาดูให้ดูmovement ต่างๆนะฮะ ว่าในเกมมันจะเป็นยังไงนะ ก็ในคลิปนี้ไม่ถือว่ารีวิวนะท่านผู้ชม ถ้าใครที่จะดูรีวิว ออกไปได้เลยครับ <laughs> ผมรีวิวไม่เป็นครับ <laughs> โอ้ my god โอเคเอาทำไมเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ล่ะลูก แจ็คเดอะริปเปอร์ไม่เอาเจอ ไม่เอาแจ็คเดอะริปเปอร์เจอ เราจะเล่นอูถึงเจอ นั้นแน่ความเท่นี้มันอะไรกัน โอ้มีท่าพร้อมเลยโอ้โหเดินไปหาก็มีนะ โอ้โหท่าพักก็มีโอ้โหนี่มีครบเลยปะเนี่ย <laughs> โอ้โห อย่างเยอะ โอเค ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะอูฉางรู้สึกจะไม่มีสัตว์เลี้ยง โอ้ มีประดับทองนะครับ ไม่มีประดับจำกัดนะเสียดาย ประดับจำกัดสวยอยู่นะ เออทำเป็นเล่นไปนะ โอเค เจอในส่วนของด่านArmor Factory นั่นเองนะฮะ หรือว่าด่านโรงงานผลิตอาวุธ โอเค เดี๋ยวเราปรับ perk นิดนึงนะ perk นี้เป็น perk ที่ลูกค้าคนก่อนทำการเซตมาไว้นะ เดี๋ยวผมขอเซตเป็น perk ใหม่ของผมดีกว่า นะ เวลาเหลือเท่าไหร่ละเหลือ26วิ โอเค เดี๋ยวเราเซตเป็นไอหายชั้นไวหนึ่งขั้นฮะ จากนั้นก็เป็นตาแดงเนาะ perk หูด้วยอย่าลืม <laughs> แล้วก็เล่นเก้าอี้ครับผมสำคัญเลย อันนี้เราจะเล่นอูฉางสายแบบว่า โอเค ตอนนี้เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาครับผม เป็นร่างไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ teleport ไปเนาะ เป็นการใช้ร่มนะ โอ้ ผมว่าน่าจะอยู่เครื่องนั้นนะ เพราะว่าผมจำจุดเกิดเธอได้ เพราะว่าผมเกิดตรงนั้นบ่อยเรื่องเหมือนกัน โอเค warp มาตรงนี้จะเจอน้ำหอมหนึ่งตัวจ้ะ จังหวะนี้ยังไงฮะ มีการฉีดน้ำหอมมาแต่เราไม่ตีเราตีไปหนึ่งทีก่อนฮะ เพื่อให้เขาย้อนเวลากลับมาวิ่งมาโล่งๆวิ่งมาโล่งๆจังหวะนี้ย้อนสอนมาหงางตีโดนไปหนึ่งทีจ้ะกดน้ำหอมไม่ทันแน่ๆผมบอกเลยว่าไม่ทันจริงๆฮะครับผมเดินไปแล้วจะเข้าไม้ไปหนึ่งทีตอนนี้เรามีกระดิ่งหนึ่งทีแล้วนะ เรามีตีกระดิ่งหนึ่งทีวางปิ๊บปิ๊บไปก่อนฮะ เห็นโซเฟียกับน้ำหอมมีการฉีดน้ำหอมมาสว่างชัดเจนแบบอะไรตีหลอกไปหนึ่งทีจังหวะนี้โดดตีลงไปเลยจ้า เอาครับผมยังไงเราแมงไงกันโอ้โหปล่อยแมลงอ่ะลูกนี่ ตีไปหนึ่งทีลูกพ่อหนึ่งทีลูกพ่อหนึ่งที โอเคเดี๋ยวเราพาไปนั่งตรงอื่นฮะตรงนี้มันเสี่ยงต่อการโดนพับไม้ไข่เนาะโอเคในส่วนของเกมนี้มีในส่วนของ นักปรุงน้ำหอมนักกีฏวิทยาแล้วก็ทหารรับจ้างก็เรือนั่นเองนะครับผมโอเคมีอะไรบ้างก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น perfumer แล้วก็กีฏวิทยานี่อะไรวะ <laughs> เพื่ออะไรว่าอะไรแล้วผมไม่รู้อ่ะต่อมาเป็น mercenary แล้วก็ออฟอะไรเฟดออฟ อะไรอ่านยังไงนะอะไรนะ อ่านไม่รู้เรื่องก็จะอ่านโอ้โหเหมือนนายอีฟจะมาช่วยแล้วนะฮะเหมือนฉีดน้ำหอมทิ้งไว้อยู่นะเห็นสว่างสว่างแบบนี้ผมบอกเลยว่าโดนกระดิ่งหนึ่งทีจ้าโดนกระดิ่งหนึ่งทีก็โดนไปหนึ่งทีเหมือนกันครับผมบล็อกไม่ได้นะอีฟบอกเลยว่าน้ำหอมกลับมาแบบนี้ก็บล็อกไม่ได้สิจ้าน้องๆยังไงล่ะวิ่งมาตรงนี้จะเอาก็วิ่งเนี้ยไม่เอาครับเพราะว่าเราเซตปีเปอร์ไว้ตรงงูเยอะมากฮะเราไปตรงงูดีกว่านะ คือถ้าตรงนี้มันก็ได้ฮะแต่มันมีเมตรหน้าต่างให้เล่นฮะผมว่ามันเสียเวลามากเลยตรงนี้มีแค่ในส่วนของไม้สองแผ่นนะแค่เราพังไม้ได้เราก็ไล่ล่าต่อได้แล้วถ้าเราข้ามหน้าต่างมันจะเสียเวลากว่านะที่ผมคิดเป็นอย่างนี้นะครับใครจะเล่นรูปเกมแบบไหนก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะโอเคเราเห็นโซเฟียโดนไปหนึ่งทีจ้า ครับผมตีกาวิทยาวิ่งไปแล้วจ้าตีกระดิ่งหนึ่งทีจ้าโดนมาตรงนี้โซเฟียมันจะบล็อกให้แต่ก็โอ้โหโดนโซเฟียฮะโดนโซเฟียจะยังไงพับไม้ไปเลยเราดักลมไปก่อนนะจ๊ะดักลมไปก่อนนะบอกเลยโดนร่างขาวนะโดนร่างขาวมาตรงนี้ก็โดนร่างดำสิจ๊ะโดนอย่างนี้ก็เธอเลิกช็อกไปเลยจ้า เอาไปหนึ่งทีจ้าโอ้โหผมชอบท่าเช็ดเลือดมันวะ <laughs> ท่าเช็ดเลือดแบบล่มแบบโคตรผิวไหวเหนือสายนะอะไรนายจะไม่ฮิวแหละไม่ได้ไม่ได้โอ้พาไปนั่งก่อนเลยพาไปนั่งก่อนเลยไปไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะน้องเดี๋ยว พามานั่งกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราวาง creeper ไปหนึ่งอันโอ้ มันท้าทายจะเจือดท้าทายจะเจือดเราปาล่มวางไว้ก่อนฮะเราแค่ดักทางเขานะไม่ได้จะพาไปหาเขาครับให้เขาตกใจเล่นโอ้นี่ก็ดูประดับออร่าของอูฉาง skin เอ้ยอูฉาง skin ม่วงแต่ว่าเป็นประดับทองไว้นะก็สวยนะผมว่าสวยมากอ่ะเอาครับนาอิฟวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ฮะแต่ว่าโซเฟียยังไงจ๊ะจะเลย phase หรือเปล่ามีเปิ้ลหูขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันฮะ อ้าวเลย phase เรียบร้อยแล้วจ้ะน้องๆเอาครับผมครับผมอ้าวมาหรือยังมาหรือยังจ้าไหนไหนนั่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 น โดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีโอ้แดดมาตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราขลับเป็นร่างขาวดีนะขลับเป็นร่างขาวตรงนี้ติดเมาพับไม้ไม่ได้แน่ๆพี่น้องโอ้โหโคตรหนืดโคตรหนืดโอ้โหไอแมลงไอมาลงแมลงง้างตีมาตรงนี้โดนไปหนึ่งทีจ้าโดนไปหนึ่งทีจ้าอะไรจะแมลงผ่าโอ้โหว่าแล้วซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้เหรอลูกซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้เหรอลูกโอ้ ยังไงไม้ตรงนี้ยังไม่พับแต่ว่าเธอเฟสสุดท้ายแล้วจ้ะโซเฟีย โอเคเหมือนจะเห็นเครื่องสั่นอยู่หรือเปล่าโอ้นั่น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 แน่ เราเก่งยังไงเราปั่นระเบิดเลยเรากลัวเราว้าไปหรอ นายปั่นอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปหาเปล่าเราไปหาเปล่าอ๋อ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนแล้วกันนะครับนะจะปาล่มโดนไหมเนี่ย โอ้โหเหมือนไม่โดน <laughs> เอาล่มกลับไปเลยอายคนวะ <laughs> อายคนจะเจอไม่เป็นไรเป็นการเช็คครับเป็นการเช็คครับผม <laughs> โอเคมีเปิดหูขึ้นอยู่ตรงนี้นะแต่ว่า เห็นรอยเท้าไกลๆมานี้ในส่วนของต้นเรือจ้าต้นเรือยังไงโอ้มีการใช้ในการกดจิตฮะโอ้ติดกันไปหนึ่งทีติดกันโอ้ตีไม่โดนไอ้บ้า เอ็งจะวิ่งไปไหนของเอ็งเอ็งไม่ฆ่าตีเดี๋ยวนี้นะไม่ได้ไม่ได้นางต้นเรือนางต้นเรือ มันไม่ได้อะผมว่าเสียเวลาว่ะไปไล่นายอิฟดีกว่าไปไล่นายอิฟดีกว่านายอิฟเจออันนั้นนั่นแน่ปั่นระเบิดอีกคนนึงแล้วน้องแขวน้องแขวจะไปไหนจ๊ะให้พี่เฉิงมาตีดีกว่านะพี่เฉิงจะเป็นร่างแขวจะเป็นพี่อู่แล้วนะพี่อู่ใช่ไหมที่จริงมันชื่อว่าอู่กับฉางใช่ไหมครับโอเคมาตรงนี้จ้ะติดล่างเมาไปหนึ่งทีแดดมั่วไปหนึ่งทีจังหวะนี้ง้างตีไปหนึ่งทีปั้งเข้าไปฮะหลังแหกหน้าแหกครับผมโอ้เอาครับผมหน้าแหกแจ้ไป เฮ้ยรอยเท้าหายให้ตายเหอะเขาไปไหนของเขาเนี่ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่องแล้วนะโอ้ เหลือหนึ่งเครื่องหรือเปล่าอ๋อยังไม่เหลือหนึ่งเครื่องแล้วผมตาบอด <laughs> <laughs> ให้ตายเถอะโรบินฮูดโอ้ มาอ้าวเหลือหนึ่งเครื่องจริงด้วยนางบ้า โอ้โหว่ามาตรงเครื่องพอดีแต่ว่าเครื่องมันเสร็จไปแล้วอ้าวนั่นนี่ใช้อีกแล้วไอชิบหาย ใช้นาฬิกาไข่เราด้วยนายไม่คิดจะจู้กันเราหน่อยเหรอนายมาถึงอาจจะใช้นาฬิกาหนีเราเลยอ่ะใจร้ายเกินเหมือนน้องนายอิฟน่าจะปั่นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเจ๊เปิดหูขึ้นตรงนี้จ้ะเราไม่ต้องปาล่มนะไม่ต้องปาเพราะว่าเราจะได้สั่นกระดิ่งแล้วตีเขาเลยทีเดียวเลยนะกามายังไงจังหวะนี้วาง creeper ไปก่อนนะผมเพื่อไปทำการโซนเครื่องด้วยนะจังหวะนี้นายอิฟโดนว่าโอ้ไม่โดนฮะไม่โดนนะผมแต่ว่าเมื่อกี้ระยะไม่ถึงมากกว่าไม่โดนนะตรงนี้ง้างตีมาแล้วโดนไม่ถึงจริงจ้า อ้าวครับผมครับผมโจเซ่ไปปั่นเครื่องนู้นหรือเปล่าไม่มีเปอร์หูขึ้นเฮ้ยไม่มี creeper ทำงานเนี่ยก็แปลว่าไม่น่ามีนะโอเคเดี๋ยวเราตามนายยิปไปก่อนฮะ เหมือนเขาจะปั่นอยู่ฝั่งนู้นเลยหรือเปล่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นไม่มี creeper ทำงานนะ โอเคเดี๋ยวพาไปนั่งเลยฮะ ยังไง จะออกหรือก็ออกโจเซ่เราไม่ว่านายหรอกแต่นายใช้นาฬิกาไป2 อันแล้วนะถ้าแบบนายเปิดได้ปืนนี้เราจะร้องไห้แล้วนะ นายจะไม่ให้เราตีนายเลยเหรอนายก็เกินไป เอาให้มันพอดีพอดีหน่อยอะปืนได้ปืนอีกก็แบบโคตรเก่งฮันเตอร์เลยอะโอเค เดี๋ยววาง creeper ไปก่อนนะวาง creeper ไปก่อนโอเคโอ้นั่นไงเครื่องกันตรงนั้นหรือเปล่าล่ะลูกเคพาลงไปเช็คก็เจอพาลงไปเช็คก็เจอเอาจ้ะมาตรงนี้ก็ไม่มีเปิดหูขึ้นเหมือนกันฮะ อ้าวเปิดหูมาแล้วจ้ะมาแล้วโจเซ่บาเดนมันจะมาตรงนี้หรือเปล่านั่นแน่ๆเราจะเป็น Assassin's Creed เหรอเฮ้ยพี่เคยเป็น Assassin's Creed มาก่อนพี่บอกเลยว่าน้องจะเดินมาทางนี้ใช่หรือเปล่าน้องโฮเซ่บาเดนโอ้โหทำไมมันเดินเร็วจังวะทำไมมันเดินเร็วจังวะอันนั้นแน่ได้นาฬิกาโอ้โหตัวมันจะดีไปไหนวะ โอ้โหมันดวงดีจัดอ่ะนาฬิกาหามาหน้าโอ้เอาครับผมโจเคหรือเปล่าโดนไม่หนึ่งทีจ้าโจเคจริงๆด้วยอาจจะพับไม้เหรอจ๊ะจะพับไม้อย่างนี้ไม่ได้นะน้องสาวเอานั่นนั่นแน่ ข้ามหน้าต่างเสียงดงเสียงดังมาทำเสียงดงเสียงดังไข่พี่ฉางเอ้ยไข่พี่อู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะมาเสียงดงเสียงดังตรงนี้วับดักหน้าไปเลยจ้ะครับผมอย่าเพิ่งตกใจ
Why are we still here? Just to suffer.
มาตรงนี้โอ้โหว้าวพอดีโดนไปหนึ่งทีจ้ะนะอิฟนะ ยังไงจะน้องสาวจะวิ่งไปไหนจะน้องอิฟจะเอาครับโอ้ระยะไม่ถึงอีกแล้วฮะระยะไม่ถึงอีกแล้วเอาไม่อยากโดน stun อ่ะเราไม่อยากโดน stun อ่ะวางไปปีไปก่อน ยังไงยังไงอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอ่ะนั่นนั่นนั่นแน่แอบ หลังตรงกำแพงคิดว่าเนียนมากมั้งเนียนมากใช่ไหมโอเคนั่งไปก่อนนะนอนไปก่อนโอเคเธอหิวอยู่นานแล้วจะลุกขึ้นมาหรือเปล่าง้างตีรอก่อนนะมาครับผมอ้าวลุกขึ้นมาพอดี โดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีโทษฐานโทษฐานลุกขึ้นมาเอาปีเปอร์ไปกิน คำนับหนึ่งทีครับ <laughs> โอ้โหเกมนี้ก็บอกเลยว่าตัวช่วยของตัวนี้ก็ป่วนจัดๆเลย <laughs> ไม่โอ้โหคือแบบไอคนหนึ่งแม่งก็แบบใช้ปลอกแขนวิ่งอีกคนหนึ่งก็ใช้นาฬิกาอย่างป่วนเลยถ้าผมเจอสองคนนี้ต้นเกมเนี่ยผมคงไม่รอดแน่ๆเลยว่ะเอาเข้าจริง เฮ้ยแปลว่าดวงเรายังดีนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่2เลยแล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้เจอห้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็เป็นอูฉางอีกเกมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะไปได้ทำการเล่นสัก2เกมเนาะโอ้คาวบอยนอกัน น้องหมอ เอมิลี่เรียกให้ถูก แล้วก็อะไรนะ นักบวชนี่มันชื่ออะไรอะฟิโอน่าใช่เราก็เรียกให้ถูกก็เป็น forward โน protector แล้วก็ doctor แล้วก็ prisoner บ้าเลยพิเศษ prisoner อะไรล่ะไม่ใช่ <laughs> นี่ก็จะเอา prisoner อย่างเดียวเลย prisoner มันรู้แก้ฮัลโหล จะเล่นเป็นเซตนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเปลี่ยนกันนะ ครับยังไงครับมีหมอหนึ่งคนมีพิเศษแล้วก็มี forward แล้วก็มีในส่วนของ protector ครับฮะเปลี่ยนเป็นไม้มอร์กันนะหรือว่า Acrobat นั่นเองนะ Acrobat นะจ๊ะบอกเลยว่าเล่น Acrobat ไม่เป็นครับ <laughs> แต่ก็มี skin ทองแกก็เล่นไม่เป็นนะผม <laughs> มันก็เป็นไอดีลูกค้าแหละที่เขาทำการผ่อนอยู่นะ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะจ๊ะก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ด่านนี้ด่านนี้เราถนัดอยู่นะด่านนี้เรารู้อยู่นะจุดเกิดอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะตรงนู้นมีแน่ๆฮะแต่ว่าไม้เยอะมากเราไม่ไล่ดีกว่าเราไปตรงนั้นดีกว่าน่าจะมีเครื่องนะน่าจะมีคนอยู่นะเป็นตัวอะไรกันเอ่ยวากมาแล้วจ้ะเอาครับผมครับผมมี คนปั่นไฟจริงๆด้วยอะความแบบแล้วโดนไปหนึ่งทีจ้ะยังไงอะไม้มอก้านวิ่งเหมือนวิ่งติดเสาหนึ่งทีอะติดคลืออย่างงี้ยังไงเราจะดักฟ้าหรือว่าเราตีกันรู้ไหมฮะไม่โดนแล้ววางปีเปอร์ไปก่อนนะวางปีเปอร์ตรงนี้โอ้โหไม่โดนจ้าไม่โดนจ้าน้องสาวไม่โดนจ้าน้องสาวงานตีมาตรงนี้โดนไปหนึ่งทีจ้า เก็บคนแรกได้ค่อนข้างไวมากฮะ ควอแบตล้มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพาไปนั่งกันก่อนนะ ผมโคตรชอบกินไอ้นั้นแหละไอ้ที่มันสีแดงๆอ่ะมีคนบอกว่ามันไม่สวยเว้ยคือเอาจริงอ่ะผมไม่ได้เน้นความสวยนะผมว่าเน้นแบบกวนตีนอ่ะแล้วก็ไปเต้นเพลงหิวกินวัยรุ่นโชว์ <laughs> คนดูอะไรอย่างเงี้ยโอเคเหมือนมีเครื่องสั่นอยู่ตรงนู้นอ่ะนั่น จะมาช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะตีกระดิ่งดักไปหนึ่งทีจ้ะตีกระดิ่งดักไปหนึ่งทีง้างตีมาตรงนี้โดนไปเลยจ้ะแต่เสียดายนะครับ ถ้าเราไม่ง้างตีนะ โอกาสที่เขาจะไปช่วยไม่ทันเฟสนี่เยอะมากฮะพอแบบโดนไปหนึ่งทีเช่นกันนะ ครับผมมันจะวางในส่วนของ หิบลูกบอลหิมะนะ โอเคมาตรงนี้จ้าแล้วเราง้างตีมาหนึ่งทีฮะตอนนี้กดล็อกถึงขั้น2แล้วฮะ ยังไงอะวิ่งไปตรงนี้เราต้องระวัง forward กันนิดนึงนะ เพราะว่า forward มาครับผม วาง creeper ไปก่อนเหมือนจะเห็นออร่า forward นะทำเป็นว่าเราจะอุ้มฮะ แต่เราไม่ได้อุ้มนะน้องสาว เราไม่ได้อุ้มน้องสาวจะวางไม้ว่าอันนั้นนั่นนั่นแน่แน่ โอ้ไม่โดนโอ้โหไม่โดนง้างตีแล้วบอกโอ้โหพุ่งไปแบบนี้ก็ bye bye จ้ะพี่ไม่อยู่กับน้องนะพี่ไปเอาคนนี้ดีกว่า ถ้าน้องจะหนีพี่ขนาดนี้ เดี๋ยวเราพาไปนั่งกันก่อนนะจ๊ะตรงกลางสะพานที่บอกเลยว่ามุมดีวิวดีมาก เห็นรอบทิศทางเลยไหม เราจะได้มองอันนั้นแน่พุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดนนะครับผมวาง creeper ไปก่อนว่าโอ้นั่นแน่วาง creeper อะไรล่ะเราวางล่มแล้วหลอกหลอกหลอก <laughs> โอเคครับเป็นร่างดาวมาตรงนี้จ้ะโดนไปหนึ่งทีครับไหมหมอกั้นฮะ อ๋อเหมือนมี warp ใหญ่อยู่นะโอ้ผมไม่ได้สังเกตเลยเนี่ยเอาหมอก็โดนไปหนึ่งทีเหมือนกันครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมตีไปก่อนนะ ถึงแม้เราจะ cooldown เรื่องการเปลี่ยน skill เก่งเราก็ตีได้จะที่รักโอเคเราตี warp ใหญ่ไปเลยฮะเราเห็นออร่าฝั่งเธอกันอยู่นะโอเคล้มกันเรียบร้อยฮะโอเคถ้า forward ปั่นนี้ก็โอเคนะแต่ฟีโอน่าในของพีเชโดนไปหนึ่งทีจ้า ครับผมเราจะวาง warp อะไรของเราล่ะเราจะ warp ออกไปข้างนอกกำแพงเหรอเรานึกว่าใช่ใช่หรือเปล่าโอ้ไม่โดนแน่โอ้โห โอเค วาง creeper ไปก่อนอันนั้นนั่นนั่นแน่โดนเป็นหนึ่งจีนะจ้าน้องเงายังไงล่ะลูกจะขึ้นรถไฟด้วยว่าปลาดักหน้าไปหนึ่งจีปลาดักหน้าแบบไร้จินตนาการไร้จินตนาการขาดความรู้แต่ว่าโดนไปหนึ่งทีเช่นกันครับผมง้างตีมาแบบหล่อๆร่างขาวครับยังไงเราอยากจะฮิวมากใช่ไหมเราอยากจะฮิวมากๆเลยใช่ปะเพื่อนยังไงอันแน่วางไปดิเราก็ไม่เอาเธอก็ได้ <laughs> ไม่ต้องรีบฮะตีวาร์ปก่อนระบายความเครียดระบายความเครียด <laughs> ยังไงเราลุกขึ้นมาแล้วหรือยังน้องหมอลุกขึ้นมาหรือยังเราง้างล่มเลยดีกว่าเราง้างล่มมาตรงนี้จ้ะน้องหมอลุกขึ้นมาพอดีโดนกระดิ่งแล้วโอ้โดนกระดิ่งหนึ่งทีจ้ะง้างตีมาตรงนี้โอ้โหโดนไปเลยจ้ะ ยังไงคุณหมอลงปลาแล้วนะครับโอ้โหท้าทายอำนาจมืดใช่ไหมท้าทายรอของรถไฟก็ไปไหนก็ไปตีกระดิ่งไล่หนึ่งจีอ้าว forward อาจ้าจ้าเอ๋จ้าเอ๋น้องสาวจะไปไหนจ้าน้องสาว forward ของพี่ forward ของพี่จะไปไหนครับจะไปไหนครับอันนั้นแน่ใช้น้ำหอมเราวิ่งยัดไม้ไปเลยจ้ะเพราะตรงนั้นมันโล่งเจิดโล่งเจิดบอกเลยตรงกระดิ่งว่าโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนจริงๆยังไงวิ่งมาตรงนี้ง้างตีมาตรงนี้ โดนไปหนึ่งทีเจ๊ เจ็ดล้มแบบหล่อๆหนึ่งทีวางปิ๊บปิ๊บไปหนึ่งอันให้มาคุยกับปิ๊บปิ๊บไปก่อนนะ ครับพาไปนั่งเก้าอี้กันเลยครับบอกเลยว่านักบวชช่วยยากแน่ๆฮะผมบอกเลยฮะ ยากจะเติดคารบหนึ่งทีจะก็พลาดไปนิดเดียวเองครับจริงๆแล้วไม่น่าเข้าอ่ะ <laughs> ผมว่าไม่น่าเข้าไม่น่าเข้าหวาแบบ เอาครับวาง creeper ตรงนี้ไปก่อนนะเผื่อเขาจะมาขึ้นรถไฟแต่ว่ามีเปอร์หูขึ้นนะจ๊ะจะไปช่วยหรือเปล่าเราปาล่มไปก่อนนะ ปาล่มเจ๊งฮะโอ้โห โอ้โหล่มอยู่กลางเก้าอี้เลย <laughs> โคตรเท่เท่เจิดเท่เจิดมีเปอร์หูขึ้นอีกแล้วอันนั้นนั่นแน่รักกันจริงๆเลยไอ้สองตัวนี้มันรักกันจริงๆตีไปก่อนตีไปก่อนน้อง forward เราจะรักไก่ไปช่วยไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ เราจะเอาจริงอ่ะเรา warp ดักหน้าเลยเรา warp ดักหน้าเลยยังไงยังไงเรา warp ดักหน้ามาหนึ่งทีจ้าเรา warp ดักหน้ามาตรงนี้ติดสถานะเมาใช่ไหมโอ้ไม่โดนหลบไปเดือดไหมจิหลบไปเดือดเอ้ยค้างโอ้โหนึกว่าจะไม่โดนค้างอะไรวะ <laughs> โอ้โหก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เฮ้ยเขายังไม่ลุกขึ้นมานี่ว่ะอันแน่ผมเหมือนเราจะลุกหรือเปล่าล่ะเอา creeper ไปคุยก่อน โอ้โหแต่ว่าเก้าอี้ฝั่งนี้เราใช้ไปหมดแล้วนะฮะพาไปค่อนข้างไกลอยู่นะ โอกาสหลุดไปเนี่ย ไม่หลุดหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ไกลถึงขนาดนั้นฮะแต่ว่าในส่วนของพีทเทสนี่แหละครับ <laughs> งานหยาบแล้วจ้ะงานหยาบแล้วจ้ะเขาจะลุกขึ้นมาหรือเปล่าเราง้างล่มมาเลยนะจ๊ะง้างล่มมาตรงนี้จ้ะจ๊ะเอ๋พีทเทสเจ๋โอ้รู้ว่าเราจะดิ้นใช่ไหมเล่าเราจะดิ้นใช่ไหมเล่าเดี๋ยวถ้าจะหลุดอ่ะถ้าเธอจะหลุดเราจะปล่อยเธอลงไปเลยนะเราจะไม่ให้เธอหลุดอ่ะแน่หลุดแน่ๆลงไปดีกว่านะจะที่รักจ๋าลุกขึ้นมาเองนะลุกขึ้นมาเองนะเดี๋ยวเราไปเช็คหลุมให้เองเดี๋ยวเราไปรอหน้าหลุมนะเดี๋ยวเจอกันที่หลุมนะครับ <laughs> มันชั่วจริงๆเลย <laughs> ยังไง forward ได้ข่าวว่าเราอยากจะชนมากมั้งอยากจะชนจุดๆเลยใช่ไหมขู่ฝันไปหนึ่งทีชี้หน้า ฟาดหลอกๆไปหนึ่งที วาง creeper เอาไปคุยเป็นเพื่อนไปเอาไปคุยเป็นเพื่อนไปถ้าคุยเป็นแฟนได้ไหมไม่ได้ <laughs> จะลุกขึ้นมาหรือเปล่าอันนั้นแน่ผมพี่ยกเลยลุกขึ้นมาทันทีแล้วน้องสาวเราจะวิ่งไปทางขวาหรือเปล่าทางขวาไม่มีหลุมนะน้องสาวจ๋าน้องสาวโอ้ตรงขวาไม่มีหลุมน้องเขาก็รู้หรือเปล่าครับไม่มีเปิดหูขึ้นเช่นกันนะตรงนี้มีเปิดหูขึ้นมีผู้รอดชีวิตเหลือหนึ่งคนเหมือนจะวาง warp ตรงนี้แล้วหนีไปไหนแล้วหรือเปล่าเราก็ทิ้งไปเลยนะตีระบายความเครียดตีระบายความเครียดเธอจะหนีเราไปไหนเธอจะหนีไปหลุมตรงนั้นหรือเปล่าอันนั้นแน่เธอข้ามฟากหรือเปล่าเราปาดักหน้าไปเลยจ้ะ ปาดักหน้ามาตรงนี้มี warp หรือเปล่าอ้าวไม่มี teleport เลยอ้าวอะไรของเธอวะ <laughs> นั่นนั่นนี่เราจะทำอะไรจ้ะน้องสาวนั่นนี่มาสิจ๊ะอ๋อแน่ เราจะนั่งรถไฟหนีพี่เหรอเราจะนั่งรถไฟหนีพี่อันแน่ไม่นั่ ด้วยไม่โอ้โหท้าทายเกมยั่วเหรอเกมยั่วเหรอโอ้โหแบบนี้มันยั่วเดี๋ยวเรารอล่างเรารอการใช้ร่มมาก่อนนะเดี๋ยวเราไล่เขาขึ้นไปขึ้นรถไฟนะไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราปาร่มรออ้าวทำไงวะอ้าวแบบนี้ก็สวยทีจ้าแบบนี้เขาเรียกว่าอยากจู๊กมากๆมั้งอยากจู๊กมากๆอ้ายรอยเท้าหายไหนอ๋อนี่ไงรอยเท้า
หิวตีนวัยรุ่น เมื่อไร จะโดนสักที
เหมือนเขาจะอัพรอยเท้าหายไวมานะโอ้โหผมยิ่งตาเหลตาเหลตาบอดไม่ได้เล่นนานทีด้วยดิโอ้โหหารอยเท้าไม่ค่อยเจอวาร์ปมาตรงกลางไม้ตรงนี้ เอ้าเหมือนเจ้ามอบแล้วฮะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่มามอบนะจะได้ไม่ต้องไล่จนเหนื่อยโอเคคำนับเป็นอย่างดีเลย <laughs> โอเคผมก็จากที่คร่าวๆไปของเกมก็ชนะแบบ เกมแรกผมก็ปวดหัวกว่าเกม2เยอะเลย <laughs> จริงนะ โอ้โหช้าง1กับช้าง5เองมาเล่นกับจระเข้5อย่างนี้ก็ตายกันพอดีดิเอาจริงผมเป็นจระเข้5นะผมเล่น hunter ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น นะครับผมโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยหากเพื่อนคนไหนชอบก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.